ยามน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย ว้าห้องน้ำห้องในก็จนแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้เบิ่เข้ามานี่เป็นเวลาสามมื้อเต็มๆพี่น้องเอ้ย สามมื้อเนาะที่ว่าบ่าวนิวบ่ได้เดินทางเข้ามาหาน้องเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย เออ จักไปฮอดโอ้ยบ่เห็นหน้าเห็นตาหลายมื้อหลายวัน
สวัสดี โอ้สองมือ จมหาอยู่จากเป็นไข่เดียวนี่
เออ อยากเป็นไข้
เออ
เป็นไข้ย้อนหยังอะน่ะ
โอ้อยู่คนเดียวม่วนนั่นแหละเหงาอยู่เป็นมังเวง้มังเวงอยู่เลยเนาะ
โอ ใช้แต่ทีมงานทางไอ้แสนนั่นนี่บ่มาบ่
มาอยู่มากับมันคักคือเจ้าเลยเนาะ
อ้าว
<laughs> มาประจำเลยเนาะแค่นี้เว้ยตอนนี้มีหมู่แน่
<laughs> เออ เเอา อ่ามามื้อนี้มาพบมาพ้อกับบุญทวีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้อยู่ก็ได้หลายขึ้น
เออ โดย
บ้านนี่ก็อยู่แล้วบ้านนี้
ดีแล้วน้องชายบ่นิวพี่น้องเอ้ย อืมสบายดีปะลุงมึงดูหาม
ไปดี
โดย <laughs>
ยศมันเด้
เออมื้อนี้บ่มีไผ
ไม่ใช่หรอกมันอยู่ด้วยกันละ เป็นปนเนี่ย
อืม
เราป้องไว้ข้างใน จะหน่อยว่างเห็นมั้ยกลัวบุญมือ
โดย
มันกระล้มอยู่หรอกแต่ว่ามันผับมันใหญ่เลยมันสองอันควบกันมันเป็นเส้นเลยมันเลยครับ
โดย เออ สาธิตนะนะนั่งลง
นี่บ่
เออ นั่งดีๆนั่งแบบมันที่ว่าบ่เป็นหยังดอกบ่ต้องอายดอก เออ
ทำมัน
ใช่ อันนั่งแบบนี้นะนั่งแบบไม่นั่งเออโอเคงามบ่แม่
เป็นยังประตูได้เข้าแล้ว
งาม <laughs> อยากได้อยู่บ่แบบนี้
ได้
เออ ห้องน้ำอยู่เฮือนบ่มีบ่
บ่
บ่มี น้ำในก็บ่มี
เออ
โอ้ สายฟ้าหำไผมา
ป้าเอิญ
เอาบักพร้าวบ่เออไปไปไปเอากับป้าไป บ่ไปนะ อืม อ่าผู้ป้าเอาบักพร้าว อ่าโตพี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดคลิปเปิดภาพมาบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอยู่เฮือนอยู่ซันน้องบุญทวีสายฟ้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เป็นเวลาอันดนนานเนาะพี่น้องเนาะที่บ่าวนิวบ่ได้เข้ามาเยี่ยมมายามน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย ว้าห้องน้ำห้องในก็จนแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้เบิ่เข้ามานี่เป็นเวลาสามมื้อเต็มๆพี่น้องเอ้ย สามมื้อเนาะที่ว่าบ่าวนิวบ่ได้เดินทางเข้ามาหาน้องเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย เออ จักไปฮอดขั้นฮอดตอนใช่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะพอสร้างก็ บ่เห็นหน้าเห็นตาเราหลายมื้อหลายวันแหละบัดนี้ก็ได้เนาะ อ่าผู้ เฮ็ดอยู่อ้วมๆอยู่พี่น้องเอ้ยเบิ่งตามเบิ่งนี่คือสิฮอดขั้นตอนการ ก่อผาห้องแล้วเป็นที่เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อเนาะห้องน้ำห้องในนี่ คือสิแล้วเลยล่ะเนาะเดี๋ยวบัดนี้สิเข้าไปสอบไปถามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเป็นจังใดมาจังใดแล้วเรียบร้อยเสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยบ่เนาะเรื่องห้องน้ำห้องในพี่น้องเอ้ย เนาะอ่าเดี๋ยวบัดนี้สิเข้าไปลองเบิ่งห้องน้ำมันเป็นจังใด ไหลดีอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าผู้ทางเอ้ยบุญก็ได้ มากับ บ่ได้อยู่ซื่อๆแล้วก็ได้เก็บเมียนมัดพี่น้องเอ้ยให้กว่าแม่เนาะ <laughs> เออผู้ผู้กู้ศาสตร์เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วก็ได้ อ่าให้กว่าแม่เนาะพี่น้องเนาะ เอาเนาะก่อนอื่นนั่นบัดนี้ก็ขอกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนเด้อเนาะบ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อเนาะมื้อนี้ก็บ่ได้เห็นหน้าเห็นตาบ่นิวเนาะพี่น้องเนาะเอา <laughs> อ่าโตนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเฮือนซานน้องสายฟ้าบุญทวีเด้อพี่น้องเด้อเนาะฮอดขั้นตอน ก่อฟ้าเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ห้องน้ำห้องในนี่น่าจะแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะตามมานิวเบิ่งคลิป แต่ว่านี่ก็บ่ได้มีไผเข้ามาพี่น้องเอ้ยทางบอลี่ก็บ่เข้ามา เออจะเป็นจังไดแหละเดี๋ยวรอเบิ่งรอชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะฮอดขั้นใดแล้วแล้วเรียบร้อยบ่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าต่อ อ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวนิวสะพานบุญเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยเว้าหลายแยกกันห่างเข้าไปในเลยเนาะพี่น้องเนาะ อ่าต่อ มื้อนี้ก็ซื้อนี่แหละมาฝากมาต้อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ใส่อันนี้สอดเข้ามือเอาออกบ่ได้ซ้ำบัดนี้ <laughs> อ่าน้องสายฟ้ามักกินแห้งพี่น้องเอ้ยน้ำมะพร้าวเนาะ เต็มร้อยนี่ของพ่อสร้าง แต่ว่าบัดนี้ลืมไปเนาะพี่น้องเนาะว่าเมียเราอยู่นำพี่น้องเอ้ย มีอ่า วันนี้ก็ซื้อมาให้แต่น้องมุทวี กับน้องสายฟ้าและก็พ่อสร้างพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะ โอ้ยมาฮอบนี่คือมาโล่งมาเล่งแท้เนาะ เออโธ่พี่น้องเอ้ย เออเมียก็คิดฮอดเมียก็มาอยู่นำเลยเนาะ
โอ้มา
สบายดีเด้ออันแม่เด้อ
นั่นได้ สวัสดีเพิ่นแน่
ใช่
มา
<laughs> หาแต่มามื้อนี่บ่อืม โดยโดยสบายดี อ่า บ่ยาวบ่ บ่ยาวยังบ่มาอีกสองสามมื้อพู้นแหละมามาสบายดีปะลุงแน่นี่บ่เห็นหน้าหลายมื้อแหละ
เออ
มาใกล้ๆแด่ ปะนั่นโทรหาข่อยนำๆเฮ้ย
สวัสดีเพิ่นได้ไหม
เท่างามสบายดีปะลุง โดย ใส่บุญทวีเด้หำ เออโดยโดยบุญทวี
สองมือได้สามสามมือจะเห็นนี่โอ้เงาอยู่
อืม
ตั้งกินฮอด
บุญทวี
คนไข้เลยนี่
มาหาแน่ อ่าผู้นอนหลินกับชาวบุญผู้พี่น้องเอ้ย อืม บ่ยาวหรือบ่มา
มาแล้วครับเบีย
อ่าสบายดีเด้อพ่อเด้อ
จ้าสวัสดี
โดยโอ้ยบ่เห็นหน้าเห็นตาหลายมื้อหลายวัน
โอ้สองมือ จมหาอยู่จากเป็นไข่เดียวนี่
เออ อยากเป็นไข้
เออ
เป็นไข้ย้อนหยังอะน่ะ
โอ้อยู่คนเดียวม่วนนั่นแหละเหงาอยู่เป็นวังเวง้วังเวงอยู่เลยเนาะ
โอ ใช้แต่ทีมงานทางไอ้แสนนั่นนี่บ่มาบ่
มาอยู่มากับมันบ่คักคือเจ้าเลยเนาะ
อ้าว
<laughs> มาประจำเลยเนาะแค่นี้เว้ยเขาได้มีหมู่แน่
<laughs> เออ
นี่เพิ่นมาจังหน่อยกับเวียกเพิ่นไปแล้ว
โดย โดย
ยังบ่มา
อ้าวพอช่างร้อยห้าสิบ
โอ้ขอบใจขอบใจ
โอ้ย
เนาะเติมพลัง
<laughs> แต่ว่าของแม่เพิ่นน่ะเฮาบ่ฮู้ว่าเพิ่นมา
แมนแมนบ่เป็นหยัง
<laughs> ได้ได้มีกินอยู่บ่
มีอยู่แต่ในนมก็มีอยู่
ได้อยู่บ่ เออโดยโดยเอาอันเอาอันหนึ่ง
ให้เนาะ
อืม
อืม
อุ้ย
คือบ่มา
ใช่บุญทวีเห็นยังอะน่ะโอ้ยังเอ้ยโล่งหูโล่งตาเนาะบัดนี้เนาะบ่หกบ่เหื้อเออ
เย็นจะจ้อย
ลมเย็นจ้อยๆมื้อนี้เออเอ้ยอ่าบ่ซื้อมาฝากเอื้อยแม่เพิ่นซ้ำพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็ได้เนาะขอโทษขออภัยน้ำลายเดี๋ยวจักหน่อยเฮาแล่นไปซื้อให้เด้อ <laughs> เออ
อ้าวแล้ววันนี้เราคือใช้หน้ามาเลย
เอา อ่ามามื้อนี้มาพบมาพ้อกับบุญทวีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้อยู่แล้วได้หลายคืน
เออ โดย
บ้านนี่ก็อยู่แล้วบ้าน
ดีแล้วน้องชายบ่นิวพี่น้องเอ้ยอืมสบายดีปะลุงมึงดูหาม
ไปดี
โดย <laughs> เอ้ยมื้อนี้บ่มีไผมาหาบ่ใช้ดังเป็นหยังหำมานี่
อ้าวบนเก่าเด้
ฮะ
ดุดดินเลย
เก่า
ฮะ
ไม่ใหม่แล้ว
ดุดดิน
ดุดดินใส่น่ะบ่
มือเก่าห่อนเด
ไปเช็ดมันจะไปเช็ดมัน มันเก่าแล้วไฟแตกใช่ไหมนั่นแหละ
้
ไผแตกใส่บ่โอ้ใส่เบิ่งให้เบิ่งแหน่
เจือดุดดินสิเรา
โอ้อย่าเห็นมันหำ
ไฟแตกมันเปื่อยอยู่เมื่อนั้น
อ
ไปืแกะมันเลยเลย
ม
อ้าวใช่
บ่แกะมันเด้อหำเด้อ
มันคันก็แกะไปแล้วแหละ
มันคันก็แกะไปแล้วแหละ
เศร้าแล้ว
เออเออ
แม่นะว่าว่าคือว่ามึงไงสุกล่อล่อล่อหัวมันตั้มที่ดินแล้วโดนปีนอันนี้แม่ว่า
บ่
โอ้แม่
อืม
น
<laughs>
พวกเราเห็นมันนะ
อ่าต่อ
สุกล่อไปเลยจะว่าหัวมันตั้มที่ดินโน่นนั่นนี่
เป็นลมบ่
ปีนกับหน้า
<laughs>
เอามาดามาปีนข้างหน้าเลย
เอออืมอืมอืมอันนี้ก็บ่ได้ไปลิ้นแล้วเนาะบ่ได้ไปจักมื้อแหละ
สองมือนะ
อืม โดย
ตัวมือยัน
อยู่เรือนอยู่ซานคือไอลีบอกหั้นแหละเด้อหำเด้อเก็บเอาไปเป็นตัวอย่างเด้ออืม
น่า
ถึงเมื่อภาษาแต่เนี่ยเราภาษามากแต่เมื่อกู
<laughs>
ฮะ
มันใกล้
ว่านนี่ก็อยู่ได้
อืม โดย
เรื่องก็อยู่
ฟังความอ้ายหั้นแหละเด้อเออ
ท่านน่ะ
ไผก็ฮักไผก็แพงเด้อจังว่า
เออตำรวจร้อนสิ
อย่าเพิ่นดอก อืม อืม
รถเจ้าจะใช้ห้าวไหมบ่
แม่นรถอ้ายใส่เฮาอืม
ตะกี้เจ้าบ่ได้ใช้
แม่น
เราอยากไป
ใช้ห้องน้ำแล้วแหละบ่หาม
นั่นแล้ว
เรียบร้อยตี
เลย แต่บ้านพับมันใหญ่
<laughs> มันพับใหญ่โพด
เลย
ว่าว่าจะเก็บไขมันมาเดียวนึงอ่ะ
ปาดบ้านออกได้บ่พอ
บ่แล้วมีแต่เฮาใส่บัตร
บ้านน้อยเอาเนาะ
อืม กับเฮา
เอาเขาใส่กับประสัง
แก้สองจุดเฮา
แต่หัวแต่เจ็ดโมงจนฮอดจะที่ฮอดแปดโมง
โดย
คนด้นหนึ่งยังบ่แล้วเปลี่ยนเปลี่ยนมา
จุดแล้วตัวหนึ่งแหละดึงอันนั้นบานพับไปจับข้างนอกแล้วคือว่ามันไหลเขาได้บ่เป็นหยังดอกแก้ไขได้อยู่
<laughs> เออ เออ
อืม
บ่เป็นหยังดอก
บอเส้นคือ
เนาะ เดี๋ยวจังหน่อยอ้ายสิให้อ่า รางวัลคนหูความเด้อ
ไปประทางนี่บ่เนาะคุณมากู้ความนี่อยู่กับลูกหลานนี่
<laughs>
อยู่นำ
มีอยู่พอช่างก็มีอยู่เออมีอยู่
นิว
มาแอบจับกับลูกชายก็กินข้าวก็แอบ
แอบแอบตั้งแต่เมื่อคืนนี่
แต่บ่เห็นเกินก็แอบ
มืดเลยนะ
นี่บ่แอบบ่
โอ้ยว่ามันนัก
เกิดบ่เห็นก็หาย
เออ ให้พอช่างหาให้
ให้นำ
นักแข้งมาหาโทรศัพท์แต่เช้าบุตรมาขลุ่นไป
<laughs>
หาไปหามาเห็นอยู่นั้นโทรศัพท์
เออ
โอ้ยปล่อยว่ะ
บ่ว่าแหละพี่น้องไอ้น้องน้องเพิ่น
แอบ
คือพี่น้องฮู้แหละเนาะอ่าเพิ่นบ่มีผู้ใหญ่ที่ว่า คอยอ่า
หนาวเว้ย
งานนี้เพิ่นมีเลยก็โอ
มึงเป็น้มึงเป็นกับแป้งกับมึงเป็น
เนาะ อืม
กูหนาวกูมีกูมีเสือขนยาว
แกนเป็นลาย
กูชงขนยาว หนาวแต่เครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งจะบ่หนาว
อืม
กูไปกับแก่ได้
เมื่อวานนี้เจ้าไปใส่มือมือนี่
ฮะ
วานนี้เจ้าไปใส่
อ้ายไปเวียกไปอันน่ะบ่ยาวแหละ
เลย
แล้วก็บ่ลี
อืมบ่ลีก็บ่มาบ่วานนี้
บ่
บ่ มาแต่บ่จิตบ่คำบ่แซน
อืม โดย
แล้วก็บ่ยังก็
ตา บอสลี
บ่สลี
อื ม
บ่เวียดนำเบิด
บ่เวียดไม่ใช่บ่เวียดมาตอนเว้น
มาแล้วจะบ่ตา
โดย ไปะพาอ้ายไปเบิ่งห้องน้ำใหม่นี่ปะ อืมไปไปไป
ขอลงไพ่ขอลงไพ่ขึ้นหนึ่งเลิก
สองหนุ่ม <laughs> ทองไปทอง
ใส่หัว
เออไปไป อุ้ยงามลีนี่พี่น้องเอ้ยแต่ยังบ่แล้วตามมานิ้วเบิ่งนี่ ปลายสนเบิ่งนี่เนาะ
ไพ่องค์ไอ้หน่อยกูได้ตีลังกาพี่ผีกูเลยพี่
อ่า ใช่นะคือขายบ่ได้
หลอกเนี่ย
บ้านมันใหญ่โพดบ่
ใครก็ได้มันหลอกเนี่ย
มันหลอกอยู่ใช่นะเบิ่ง
ใครดูจับ
อ้าวมัน เอ้า <laughs> ใช่มาสร้างนี่คือรุ่นแหละ คือรุ่นแหละเนี่ย
ไหน
นี่รุ่นเลยดิ บ้านผับมันนี่
มันนั่งบ่ได้แดดได้ครึ่งไว้ทีนะ
เออเจ้าหันนัดเดียงบ่
เออแก้ไข
เออ
ยังบ่แล้วนะ
ใช่ใช่มันสิหักลงครับ
ยังบ่แล้วค่อยอันนั้นไว้ซื่อๆได้ก็ว่าสิยิงปลดไว้
โอ
เอาต้น้บินหันไว้ซะก่อนมันมันจะคลาย
ปลดปลดออกซะ
บุตรี
อืม
นี่นี่ต้นบิน
ใช่
เดิน
นี่บ่
เห็นมาต้นบินเออหันเนี่ยเพิ่น
เล่นบอกว่า
เออเอาหันหันเอาไว้เพิ่น
เอามา
นี่นี่นี่เดวิด
มาวันนิว
กดไว้ก่อนตามันพับไหมอันนั้นน่ะมันพับน้อยใช่
น็อตมันเด้
เออนั่นแหละไม่ใช่หรอกมันอยู่ด้วยกันละ เป็นปวดเหรียญ
อืม
เอาป้องไว้ข้างใน จะหน่อยว่างเห็นไหมกอพุทธ
โดย
มันกระล้มอยู่หรอกแต่ว่ามันพับมันใหญ่เด้มันสองอันควบกันมันเป็นเส้นนะมันเลยเลยครับ
โดย อืม
ถือว่าทำไปอยู่ข้างในเลยง่ายเอาอะไรเข้ามาในเลยมันนอกเลย
โดยโดย
อิ่มนะ น้ำกับข้าว
แต่มันคือขดว่ะ
อืม
น้ำกับข้าวมันคือหน่อยทำว่ามือ
เอ้ย
น้ำมะพร้าวมันคือน้อยแถววะ <laughs> เออพี่น้องเอ้ย
ยังไงคุณลูกประเดี๋ยวปาด
เออใช้ใช้ผ้าให้เบิ่งแน่ข้างในโอ้งามลีเนาะโบกกระได
วันนี้
โอ้ยทางหน้าพี่น้องเอ้ย
วันนี้
เมื่อ ค่ะ
แห้วบกมัน
เจ้าบ่โบกกันนี่โอ้ย
อีผู้ชายบอกเลย
เฮาตัวพี่เฮานะ
ใช้เจ้า เจ้าบ่โบกเองเจ้า
ตัวนี้นะ
โอ้เก่ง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 อืมอันนี้ห้องอาบเนาะอันนี้เนาะ อ่าโตพี่น้องเอ้ย ผักแล้วเนาะงามกว่าห้องน้ำบ่นิ้วอีก ปูกะโลใส่นี่สิงามคักพี่น้องเอ้ย
กระโพ
ใช้มีคนทดลองหรือบ่ฮาม
ยังมี
นั่งเที่ยวเลย
มี มีอยู่
อืมใช้ใช้ขึ้นนั่งมึงดูหามขึ้นนั่งเบิ่ง ขึ้นนั่งเบิ่ง ลองเบิ่งขึ้นนั่งแล้วล่ะ
เออ
เอ้ยเบิ่งลองเบิ่งสาธิตเบิ่ง
ก็หนักมาเปิดส่งเลย
นี่ขึ้นนั่งแบบนี้ นี่นี่ขึ้นนั่งแบบนี้
เจ้าอันนะ
อืมบ่ลองเบิ่งเอา
เจ้านะ
เอาขึ้นมานั่งเลยครับ
เจ้า
ฮะ
ไว้ลองลองเบิ่งดูสาธิตเบิ่งเนี่ย เออ
ขึ้นผู้จัง
บ่ได้
มาขึ้นแล้วนะ
ลงก่อนมัน
เออสายฟ้านั่งอยู่นั่นแหละสายฟ้า
กูยาก
อืมนั่งลงครับเออ สาธิตนะนะนั่งลง
หรือบอก
เออ นั่งดีๆนั่งแบบมันที่ว่าบ่เป็นหยังดอกบ่ต้องอายดอก เออ
ทำมัน
ใช่ อันนั่งแบบนี้นะนั่งแบบไม่นั่งเออโอเค
ไม่บอก
one two three แนมกล้อง เขินๆแน่พี่น้องเลย <laughs> เอองามงามคักคัก
ปลาลงปะ
อืม อุ้ยพี่น้องเลยเนาะ
เอายังไม่ได้ค่ะ
เออ พอดีงามพอดีงาม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โดยโอ้อันนี้เนาะวันนี้เขาจะสังเกตได้นี่พี่น้องเอ้ย สมุดเฮือนเขาเนี่ยเขาสิก่อตัวนี้พี่น้องเอ้ยก่อปึ๊บปึ๊บ แล้วบัดนี้มันเหลือช่องว่างนี่นี่ มันเสียอนามัยยาก
เฮ้ย
อย่านะจะผ่า
งามงามงามออกแบบดี
อย่าห้อง
บ่ห้องครับ
เดี๋ยวมาดับ
หูหันเด้
เพิ่นดีใจเด้ <laughs>
โอ้ดับมือ
หัวดับ
เออ เออเอ้า
ไป
ไปไปลงลงลง
ลงไป
สองอ่ะป้าแบบนี้
ฮะ
สองอ่ะ
ห้องอาบบ่มีหยังติห้องอาบ
นี่
ไส
แม่แม่ จอจริง
โอ้ ยอาบห้าคนก็ยังได้อันนี้พี่น้องเอ้ย
เด็กบอล
อืม
ว่ามันลงเขานอนครับ
จะเอา
ไผกะ
ว่าสายผ้าสิเข้ามานอนน้ำสร้างอยู่ได้นะ
สองไป แม่แม่
โอ้ ใส่ผ้าบ่สิเข้ามานอนน้ำสร้างอยู่ในนี่
มันเด้งไหน
อืมคักแล้วลมๆนี่มานอนในนี่โอ้ยอุ่นคักปานหยัง อืมพี่น้องเอ้ย
ลงลง
ถูกใจบักเพิ่งแล้วพี่น้องเอ้ยห้องน้ำงามเนาะ
บ่ประสั่งใช้ประตูแรกเขา
อืม งามบ่แม่
เป็นยัง
งาม
งาม <laughs> อยากได้อยู่บ่แบบนี้
อยากได้นะ
เอ อ ห้องน้ำอยู่เฮือนบ่มีบ่
บ่
บ่มี
มี
น้ำในก็บ่มี
บ่มี
โอ้ โดยโดย อ่าเพิ่นสมมุติอันเจาะโยกเดี๋ยวนี้เท่าใดเนาะตอนน่ะ
แปด
แปดล้าน
แปดพัน
แปดพันบาท
เลย
แปดพันบาทหนึ่งบ่
หาหาเพิ่นหาน้ำเองนี่
เอ
ตะกี้ว่าเจ็ด
อ แปดพันบาทเงินกีบประมาณประมาณ ห้าห้าล้านนี่แหละพี่น้องเอ้ย ห้าล้านนี่แหละ ก็ก็บ่แพงปานใดเนาะ
เพิ่นหาเอาเองนำ
อยู่อยู่อยู่หน้าเจ้าอันอยู่เฮือนเจ้าบ่มีบ่น้ำ
บ่มี
ไปไปเห็นได้มาซะ
ไปไปตักเอา
จากอันนี้น้องโอ้
ทำ ทำ ทำทำช้าง
โอ้โดยโดย <laughs> เออ ไปตักเอาน้ำสร้างน้ำนองได้ยินพ่อสร้างเพิ่นเว้าอยู่พี่น้องเอ้ยบ่มีน้ำบ่มีใน ไฟฟ้าก็บ่มี อืมคะแนนว่าได้อันแบบนี้ให้ละจักอันหนึ่งก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะนี่ แปดพันบาทพี่น้องเอ้ย
น้ำน้ำไก่ก็หายละ
อืม โดย
ตะกี้ว่าสิฮอดสี่ ตะกี้ว่าเจ็ดพันว่าสิเอาน้ำนองอันนี้
<laughs>
บ่รีบ่ว่าแก่เอาตอนทำอิฐ
โดย
เจ้าก็มาบ่
อ้ายบ่ได้มาตอนเจาะน้ำ อ้ายมาอ้ายมาตัดกกอันนี้
กุ้ง
<laughs> กกกุ้ง
ถามเพิ่นก็มาบ่ซั่น
แล้วว่าแนวใด
เรามาจอ
มาจอบ อืม ดีแล้วเรามาเบิ่งมาแยงนำกัน เสียงลมก็แฮงแฮงพี่น้องเอ้ย จักเสียงไมค์สิเข้าหรือบ่เนาะอืม ถ้าว่าเสียงบ่ดีจั่งใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเอ้ย อ่า
ก็เดี๋ยวไปเที่ยงกับภาษาเลย
ฮะ
ไปเที่ยงกับภาษาเลย
ไม่เสียงก็บ่สร้างเนี่ยเบิ่งมาพี่หาม
แกไปเอาแก๊ส
เว้าหยังกันสองพ่อลูกนี่
โอ้ยเพิ่นว่าว่าเห็นแล้วบ่เงินไปหาเงินบ่ได้ถามว่าแกะบ่จบโทรศัพท์บ่บ่ได้แกะแรงก็สิตั้งกล้องวงจรปิดไว้
จังจัง จังละ
ไผลุกก่อนโอ้ย ยันลุกมาแกะลิ้นหั่น
ไปที่ลูก เจ้านั่นมันเจ้านั่นลูกกอดเฮาเมื่อเช้านี่นะ
อ่า โอ้แม่นแล้วมื้อเช้า
ตอนเช้าเจ้าลูก
เงินเสียบ่
โอ้ยโทรศัพท์ก็เสียหายทึกอยู่
ให้เจ้าได้จับจน
ให้เจ้าบ่
อ่าบ่เห็นแล้วของมึงปะเนาะพี่ตื่นพยางมันสิมาทิ่มมาพี่คือ
<laughs>
หมุนไปเรื่อยๆเลย
ขึ้นมา
โดย
บ่ได้อยู่บนเก่า
นอนแล้วก็หมดหมดหมดไป
คือคือเมื่อในกันนั่งในภูเขามูนไปเรื่อยๆ
<laughs>
เหยียบน้ำมันเปื้อน
อย่าหลอก
บอกว่า
แม่มันดีชายหรอก
อืม
แต่ที่ไปใช้
นี่แล้วบัดอนามัยก่อกันตัวนี้
วันนี้จะ ไปใจ วันนี้
หึ
จะไปใช้มือ
มาหาเจ้านี่แหละ เจ้าคิดฮอดอ้ายอยู่บ่
เนาะ
ฮะ
อืม
เจ้าหน้าก็ต้องมา
ว้าพี่น้องเอ้ยฮอดยามตัดอ้อยแล้วพู
ลงได้บ่นี่ลงมาบ้านลง
เอาไปขายอยู่โรงงานน้ำตาลได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
วันนี้บ่มานะ
อุ้ยลมคักเลยนี่ เงินซานบ้านน้องอ่า
วันนี้มื้ออื่นเอามื้อยามมาเด้อ
หึ เออพังเบิ่งถ้ายาวแล้วเวียกแล้วสิเอามาเด้อ อืม อ่าผมน้องบุญทวีเฮ็ดเวียกซอยพ่อสร้างพี่น้องเอ้ย ดีแล้วอยู่เฮือนอยู่ซานเฮ็ดเวียกซอยพ่อสร้าง <laughs> อืม ห้องน้ำห้องในก็ แล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าใส่บานประตูเข้าไปก็ถือว่าแล้วร้อยเลยพี่น้องเอ้ย เนาะ
มื้อนี้
งามงามงามตรงสเปคพี่น้องเอ้ย
ป้าปีเป็นขอความแดด
ฮะ
แดดเลย
บ่ก็ย่านไม้หักใส่หัว
ไม่ใช่อยู่ตรงคอนะ
อืม เนาะ
บ่ฮะ
ไปซะไปไปหาไอ้บุญไป
ไปอยู่หลอกไปเลย
อยู่ไหมยังรอนะ
ขาดไหน
อยู่ไหมยังรอนะ
เพื่อนแดดเอาไปอยู่โฮม
อย่ารอแดด โอ้ย เท่างาม อืม อ่า
ใจเบิด
<laughs> สวัสดีเด้อไอ้บุญ เด้อเด้อสบายดีเด้อ
ว่าแต่นั่งหันหลังอยู่ได้ยินเสียงรถตกใจหมด
เออ คือว่ารถแล่นเข้ามาใส่ติ
แม่น
เออ <laughs> มาแต่เช้ากูบ่
มาหาเมื่อกี้นี่
โอ้ <laughs>
มาฮอดเลยถ่ายคลิปแล้วก็น้องมาฮอดพอดีเลย
โดย
มันนั่งเล่นอยู่ห้อง
อืม
มาคนเดียวบ่บ่นี่
มาผู้เดียว
แม่นั่นน้องไอ้วันไซเพิ่นพาเขาห้านเนาะ
แม่น
อ๋อ
จะแวะห้านเพิ่นบ่
บ่พ่ออยู่ห้านข้าวขาหมู
โอ
พอดี้เพิ่นแวะอันสั่งข้าวให้น้องเนาะว่า ไปเผาห้านแม่บ่อยู่เพิ่นน่ะแม่ไปสวรรค์
โดย ทักหาเพิ่นอยู่แม่ไปอั่นเวียกสวรรค์ว่าซั่นก็เลยว่าบ่ได้มา
หาคุ้มงอกว่ะ
กับช่องเพิ่นก็ลงคลิปบ่ได้แน่นะ
ได้ได้รอก่อนเนาะ
<laughs> โดย
บ่เดียว บ่เดียวคุ้มงอก
ผมเหรอ
คุ้มงอกได้
เนี่ยป้าเอิ้นยังหาม
สายฟ้าหำไผมา
แต่ป้าหามป้าเอิ้น
ปากกาเอิ้น
เอาข้าว
เอาบักพร้าวบ่เออไปไปไปเอากับป้าไป บ่ไปนะ
ว่ามันเข้าหามันเข้า
อืม อ่าผู้ป้าเอาบักพร้าวให้ อืม เออฮู้จักความได้หนบมือเอาขอบใจเด้อป้าเด้อโดยโดยขอบใจ
ตอนนักเรียน
เออป้าจะบ่เออ อืม เออ
เจ้าให้ได้บ่อยบ่ โอ้โห
<laughs> มะพร้าวหอมเด้นี่หมากน้อยๆนี่
แม่นเด้นี่น่ะเอาหลอดบรรลุโดนนี่
อืม
จอกไป อันนี้เอาผ้าเอาละ ยังดีแน่กินน้ำ
<laughs> เออ เอาเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้บัดนี้ก็สิได้ล่ำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องเพียงเท่านี้เด้อเนาะขอบมกขอบใจผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีเมื่อทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวนิวโดยตลอดมาเนาะบ่าวนิวก็ขอบมกขอบใจเด้อเนาะพี่น้องเนาะ อ่าบ่าวนิวก็บ่มีคำว่าหยังหลายเนาะอ่าจากคำว่าขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อพี่น้องเด้ออย่าเจ็บอย่าจนร่ำๆรวยๆพี่น้องเอ้ยโดยๆ ครอบครัวครอบครัวเนาะ